ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้วันหนึ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับฝนที่ตกลงมาทำให้อากาศเย็นสบาย พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรัก แล้วก็เป็นพระเจ้าแห่งฤดูกาลด้วย เราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่ง ให้คุณโยเซฟอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สิบสามและบัดนี้ทั้งสามสิ่งนี้ยังดำรงอยู่คือความเชื่อ ความหวังและความรัก แต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุดในสามสิ่งนี้ เอเฟซัสบทที่สองข้อที่แปดถึงข้อที่เก้าเพราะว่าท่านทั้งหลายได้รับความรอดแล้วด้วยพระคุณโดยทางความเชื่อ ความรอดนี้ไม่ใช่มาจากตัวท่าน แต่เป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่มาจากการกระทำเพื่อไม่ให้ใครอวดได้ โรมบทที่สิบข้อที่เก้าคือว่าถ้าท่านจะยอมรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด โรมบทที่สิบข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสามเพราะว่าการเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และการยอมรับด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด เพราะมีข้อพระคัมภีร์ว่าทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย พวกยิวและพวกกรีกนั้นไม่ต่างกัน เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของทุกคน และประทานอย่างบริบูรณ์แก่ทุกคนที่ทูลขอต่อพระองค์ เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าความเชื่อกับความหวัง เพื่อเราจะใช้อย่างถูกต้องแล้วก็เข้าใจเมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้านะคะ ในพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็คือหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสามเป็นข้อพระคัมภีร์หลักนะคะ เมื่อเปาโลได้เขียนถึงพี่น้องชาวโครินธ์ในข้อพระคัมภีร์นี้บอกว่าดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อ ความหวังใจแล้วก็ความรักแต่ความรักใหญ่ที่สุด ท่านอัครทูตเปาโลไม่ได้หมายความว่าความหวังและความเชื่อไม่สำคัญ แต่ละสิ่งนั้นน่ะมีความสำคัญ แต่ไม่มีสิ่งใดสามารถแทนที่กันได้ เราไม่สามารถที่จะเอาความหวังมาแทนที่ความรักหรือไม่สามารถที่จะเอาความเชื่อมาแทนที่ความหวัง แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากที่พยายามที่จะรับสิ่งต่างๆจากพระเจ้าบนพื้นฐานของความหวังมากกว่าความเชื่อ ความเชื่อนะเมื่อวานเราก็มีโอกาสแบ่งปันไปแล้วนะ ก็ยังจะย้ำก็ยังจะให้เราทำความเข้าใจให้ละเอียดให้ถี่ถ้วน เพื่อความเชื่อของเราจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลความหวังก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าพูดเรื่องความหวังเราก็จะเข้าใจชัดเจน พูดเรื่องความเชื่อเราก็จะนะเข้าใจชัดเจน ให้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะฮะ ความเชื่อคือปัจจุบัน ความเชื่อคือมันเกี่ยวข้องกับปัจจุบัน ความหวังมันเกี่ยวข้องกับอนาคต ถ้าเรามีแต่ความหวังมันจะไม่จบ มันจะไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น หวังว่า หวังว่า เพราะว่าความหวังมองไปในอนาคตเป็นอนาคตการเสมอ ความเชื่อคือปัจจุบัน ความเชื่อพูดว่าฉันได้รับคำตอบในเวลานี้ นี่คือลักษณะของความเชื่อ หรือความหมายที่บอกว่าความเชื่อ ฉันได้รับสิ่งนั้น ฉันได้รับสิ่งนี้ในเวลานี้ ไม่ใช่ความหวังนะคะ คือปัจจุบัน ไม่ใช่ความหวังที่จะทำงานสำเร็จ แต่เป็นความเชื่อต่างหาก บางคนพูดว่าฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งฉันจะหายโรค นี่ไม่ใช่ความเชื่อ แต่เป็นความหวัง เพราะว่าเป็นการมองไปที่เวลาที่ไม่แน่ชัดในอนาคต ส่วนความเชื่อจะพูดว่าฉันได้รับการรักษาให้หายแล้วในเวลานี้ ในพระคำของพระเจ้าในภาคพันธสัญญาใหม่ ฉบับที่แปลใหม่ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งนะคะ บอกกับเราว่าความเชื่อทำให้สิ่งที่เราหวังไว้มีตัวตนขึ้นมา ถ้าเราต้องการหายโรค เราไม่ต้องการจะหายโรคในอนาคต เราต้องการหายโรคในปัจจุบัน เราต้องการหายโรค เดี๋ยวนี้ เวลานี้ โดยเฉพาะคนเจ็บป่วยนี่จะเข้าใจดีว่าเราไม่ต้องการที่จะหายโรคในอนาคต เราต้องการหายโรคเดี๋ยวนี้ เมื่อขณะที่เราเจ็บป่วย คนเจ็บป่วยหนักนะคะ ถ้าเราไปมีแต่แค่ความหวัง คุณจะไม่ได้หายโรค คุณจะไม่หายโรคแน่นอน คุณก็ยังจะป่วยอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ถ้าเราต้องการที่จะรับการรักษาก็คือเราต้องใช้ความเชื่อ ความเชื่อจะทำให้งานนั้นสำเร็จ ความเชื่อจะทำให้สิ่งที่เราป่วยนั้นน่ะหายไงคะ เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะเข้าใจความเชื่อแล้วก็ความหวังทำงานแตกต่างกัน <laughs> เป็นยังไงคนที่ชื่อสมหวังจะไปเปลี่ยนชื่อก็ได้นะ <laughs> ถ้าเราต้องการรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะต้องรับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่วันข้างหน้า ถ้าเราต้องการความรอดก็ไม่ใช่ว่าวันข้างหน้า วันนี้คุณพร้อมไหมที่จะรับความรอด เมื่อคุณมาโบสถ์เมื่อคุณได้ยินข่าวประเสริฐ คุณเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ไหม ถ้าเขาบอกว่าต้องการ นั่นคือเขาก็จะรอดเดียวนั้น ทูตสวรรค์จะเป็นผู้บันทึกหรือว่าย้ายชื่อของท่านออกจากนรกมาอยู่ ก็เรียกว่าบัญชีสวรรค์ทันที การตัดสินใจของเราเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานในความเชื่อ เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงก็ไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะไปคิดมาก รับเอาเลย นี่คือความเชื่อปัจจุบัน เราไม่สามารถที่จะบ่ายเบี่ยงไปเป็นเรื่องอนาคต เพราะว่านั้นอาจจะเขาเรียกว่าสายเกินไปเสียแล้ว เพราะว่าอะไรคะ เพราะเราไม่รู้วันตาย รู้แต่วันเกิด เมื่อเราต้องการหายโรค ต้องการรับความรอด ต้องการรับพระวิญญาณ ต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ ความเชื่อนี่แหละจะทำให้สำเร็จ ไม่ใช่ความหวัง ความเชื่อจะทำให้งานสำเร็จ จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเป็นจริง เพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่มีความหวัง ความหวังก็จะเป็นหน้าต่างเปิดออกไป แล้วก็มองไปไกลนู้น แต่ยังไม่มาถึง มันเป็นเรื่องอีกไกล มันเป็นเรื่องอนาคต แต่ก็มีประโยชน์ ทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจที่อยากจะไปต่อ แต่ต้องมีความเชื่อด้วย ไม่ใช่มีแต่ความหวังอย่างเดียว เป็นการให้กำลังใจ มีแต่มีกำลังใจแต่ไม่ได้รับ คุณจะเอาอะไรคุณต้องการที่จะหายโรค คุณก็มีแต่ความหวัง หวังว่า หวังว่า แต่เราต้องมีความเชื่อด้วย ขอบคุณพระเจ้า ทำให้เรามีความหวัง ทำให้เราคิดอยากจะได้รับ สิ่งนั้นสิ่งนี้ แต่เราจะไม่หยุดตรงที่ความหวัง เราจะไปต่อ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความเชื่อ งานของเราจะไม่สำเร็จ สิ่งที่เราปรารถนาและมีความต้องการก็จะไม่จบสักที มีแต่ความหวังเรื่อยไป เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราที่จะเข้าใจเรื่องการทำงานของความหวังและความเชื่อ เชื่อแล้วจะรอด เชื่อแล้วจะได้รับ เชื่อแล้วก็จะได้รับผลที่ปรากฏขึ้น จะได้รับผลแห่งความเชื่อ ในเอเฟซัสบทที่สองข้อแปดข้อเก้าด้วยว่าสิ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดด้วยพระคุณเพราะความเชื่อและไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะทำดีแลกไปสวรรค์ได้เลย เพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป ไม่ได้บาปธรรมดานะคะ เสื่อม เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราทำดีเพื่อที่จะขอไปสวรรค์เนี่ยไม่มีคำตอบหวังไปเถอะไม่ได้รับสักที เพราะฉะนั้นเราต้องมีความเชื่อเชื่อว่าพระเยซูคริสต์มาตายไถ่บาป เชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า เชื่อว่าพระเยซูเป็นผู้ประทานฤทธิเดชฤทธิอำนาจให้กับเราก็รับเอาแค่นั้นเอง และหลังจากนั้นเมื่อเรามีความเชื่อแล้ว การดำเนินชีวิตของเราก็จะเป็นไปตามเส้นทางแห่งความเชื่อ ถ้าเราไม่รับความเชื่อวันนี้เราก็จะเสียประโยชน์นะคะ เราก็จะไม่ได้รับสิ่งที่พระเจ้าทำเพื่อเรา เพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเข้าใจเรื่องการทำงานของความหวังและความเชื่อที่อยู่ในตัวตนของเรา ข้อเก้าคือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในใจว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตายท่านจะรอด ข้อสิบด้วยว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรมและการยอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด ข้อสิบาม เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามของพระเจ้าจะรอด นี่คือเราต้องมีความเชื่อในพระวจนะ ความเชื่อของเราก็คือเชื่ออะไร เชื่อพระคำ ต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งพระวจนะคำของพระเจ้า เราก็จะได้รับตามที่พระคำของพระเจ้าระบุเอาไว้ บ่งชี้เอาไว้ บอกเราชัดเจน เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าชี้นำมนุษย์ไปสู่แผนการแห่งความรอด ไม่ใช่เราไปแสวงหาด้วยตัวของเราเอง ไปทำดีไปสร้างศาสนาที่มนุษย์เขาทำกันนะคะ สร้างปรัชญาสร้าง โอ้ยใหญ่จังเลยไปสร้างพระเจ้า <laughs> ตกลงใครเป็นพระเจ้ากันแน่ เราอย่าไปหาทำ ไปจับต้นไม้มาเป็นพระเจ้า ไปจับปลวกมาเป็นพระเจ้า ไปจับสิงสารสัตว์มาเป็นพระเจ้า มีแต่ความคิดมีแต่ไอเดียของมนุษย์ เพราะว่าวิญญาณของเขาเรียกหาพระผู้สร้าง เรียกหาการนมัสการที่ถูกต้อง เขาก็เลยคว้าแสวงหาค้นหา บางทีเราก็ไปปั้นสิ่งนั้นสิ่งนี้มา แล้วเราก็มาตั้งให้เป็นพระเป็นเจ้า มันไม่ถูกต้องค่ะ คำว่าพระเจ้าเนี่ยก็คือพระผู้สร้าง พระผู้บริสุทธิ์ ผู้ชอบธรรม ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ต้องเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ปั้น แล้วก็สร้าง แล้วก็อุปโลกขึ้นมาเอง ไม่ใช่นะคะ เราต้องนมัสการพระเจ้าอย่างถูกต้อง เราต้องไปในที่ที่พระเจ้าให้เราไปรับ เพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าชี้นำมนุษย์ไปในสู่แผนการแห่งความรอด และเราจะพบว่าความรอดโดยความเชื่อไม่ใช่ด้วยความหวัง หวังว่าจะได้ไปสวรรค์ เราไม่ได้ไปหรอก เราต้องไปรับเอาด้วยความเชื่อพระเยซูทรงสัญญาว่าพระองค์จะไม่ได้ทรงขับไล่ผู้ที่เข้ามาหาพระองค์แม้แต่คนเดียว แม้คุณจะมีความบาป แม้อดีตคุณจะเคยไหว้สิ่งสารพัดมา แต่วันนี้ถ้าคุณได้ยินข่าวประเสริฐแล้วคุณกลับใจใหม่ พระเจ้าก็ยอมรับคุณทันทีว่าเป็นลูก พระองค์จะไม่เอาโทษ พระองค์จะไม่รังเกียจเรา หรือเราเคยทำบาป เคยสกปรก เคยทำชั่วมากมาย นั่นคือชีวิตที่เราไม่ได้รู้จักกับพระเจ้า เราเป็นลูกของผีมารซาตาน มันก็เอานิสัยไม่ดีเข้ามาใส่ชีวิตของเรา แล้วก็เอาเราไปเป็นเครื่องมือทำบาปทำชั่วสารพัด เมื่อเรากลับใจใหม่ เมื่อเราได้ยินข่าวประเสริฐ เมื่อเราเชื่อ ไม่ใช่ได้ยินเฉยๆ ต้องเชื่อด้วยว่าความเชื่อด้วยใจก็นำไปสู่ความชอบธรรม และยอมรับสัจจะของพระเจ้าด้วยปากก็นำไปสู่ความรอด เพราะว่าผู้ที่ร้องออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะรอด เพราะฉะนั้นอดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันพระเจ้ารักคุณ เมื่อคุณเปิดใจ เมื่อคุณรับเอาพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงไม่ชอบให้เราไป ดำเนินชีวิตกับอดีต พูดถึงอดีต พูดแต่เรื่องความชั่วของตัวเอง อภัยให้ตัวเองได้แล้ว พระเจ้าไม่เอาเรื่องคุณอย่าไปเอาเรื่องตัวเอง อภัยให้กับตัวเอง ถ้าไม่งั้นวิญญาณกล่าวโทษกล่าวร้ายก็คือมารซาตานจะมาฟ้องผิด มันก็จะบอกว่าแกชั่ว แกชั่ว แกชั่ว แกทำไม่ดี แกทำบาป แกทำบาป เราก็จะไม่มีวันที่จะชนะได้ วันนี้เราแจ้งเกิดใหม่ก็คือเรามีชื่อของเราอยู่ที่สวรรค์ก็คือไม่มีประวัติชั่วเหมือนเด็กคลอดออกมานั่นแหละพ่อแม่เขาก็ไปแจ้งที่อำเภอแจ้งเกิดเขาไม่มีประวัติไม่มีประวัติไปว่าไปทำอะไรมาก่อนเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดเข้าใจให้ตรงประเด็นนะคะจริงอดีตแต่เราเกิดใหม่ไงเป็นเหมือนกับเราไม่ได้ทำผิดมาก่อนการแจ้งเกิดก็คือการกลับใจใหม่การรู้จักกับพระเจ้าการคืนดีกับพระเจ้ามันไม่ได้เกี่ยวการกระทำเลยมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อมันเกี่ยวข้องที่เรายอมรับพระเจ้ายอมเป็นลูกของพระเจ้ายอมเชื่อฟังพระเจ้าเราจึงรอดแล้วและเราสามารถที่จะออกพระนามของพระเจ้าได้อย่างเต็มปากเพราะฉะนั้นนะให้เราเรียนพระวจนะคำเยอะๆให้เราที่จะเข้าโบสถ์ให้เราที่จะนะคะเข้าใจเพื่อที่เราจะนำไปประพฤติปฏิบัติตามเส้นทางใหม่ก็คือเส้นทางชีวิตใหม่ของเราก็คือแผนการของพระเจ้าเราอยู่ในแผนการแห่งความรอดแผนการแห่งความเชื่อแผนการของพระเจ้าจะเกิดขึ้นจริงไม่จริงก็ขึ้นอยู่กับท่านท่านจะเชื่อไหมล่ะถ้าท่านเชื่อท่านก็ได้รับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าความเชื่อมาจากพระวจนะคำของพระเจ้าฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ก็เพราะการได้ยินและการได้ยินก็เกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระคริสต์นี่ไงความเชื่อเกิดขึ้นแบบนี้ วิธีนี้วิธีที่พระคำพูดนี่แหละ ความเชื่อเกิดขึ้นได้เพราะการได้ยินฉันเองก็จะพูดย้ำอยู่อย่างนี้แหละจนกว่าเราจะเอาไปใช้ได้จนกว่าเราจะเชี่ยวชาญชำนาญการไม่ต้องเบื่อ เอาจนเกิดความชำนาญและความเข้าใจเราจึงจะเอาไปใช้อย่างถูกต้อง ความเชื่อคือโฉนดที่ยืนยันว่าสิ่งที่เราหวังไว้อะเป็นของเราแล้วอย่าไปหวังอย่างเดียวหวังว่าจะได้นั้นจะได้นี้เป็นเรื่องอนาคตไม่จบไม่สิ้นไม่ได้รับคำตอบความเชื่อเป็นหลักฐานของสิ่งที่เราไม่เห็นว่ามีจริงตาในโลกนี้มองไม่เห็นแต่ว่าความเชื่อของเราเนี่ยรับไว้แล้วมีจริงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านพระคำของพระเจ้าในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งก็จะทำให้เราเข้าใจนะคะ ความหวังว่าจะมีเงินสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆอันนี้คือความหวังแต่ยังไม่ได้รับแต่ความเชื่อทำให้เราแน่ใจ ว่าเราจะมีเงินว่าเรามีเงินแล้วเมื่อเราจำเป็นเมื่อไหร่เราก็จะใช้เงินเหล่านั้นเพราะว่าเรามีแล้วโดยความเชื่อถ้าเรามีความหวังว่าเรากำลังจะมีเงินเรากำลังกำลังกำลังแต่มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นสำหรับความเชื่อก็จะพูดว่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังแต่ความหวังจะบอกว่าเรากำลังจะไปหางานทำเรากำลังจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อจะได้เงินมาก็ไม่ได้บอกว่าเราไม่ทำงานนะคะแต่ความเชื่อมันจะมาก่อนเราถึงไปทำงานพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตของข้าพเจ้า งานมันมาแล้วแม้ว่ายังไม่ได้ทำงานแต่งานมันปรากฏในความเชื่อแล้วเงินก็ปรากฏแล้วในความเชื่อความเชื่อจะพูดสิ่งเดียวกันกับพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นเชื่อพระคำนะคะความไม่เชื่อคือการขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า เราจะไม่พูดบ่ายเบี่ยงหรือต่อต้านพระคำเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าพระวจนะคำของพระเจ้าจะไม่เกิดผลเมื่อเราบอกว่าเรื่องพระคำเนี่ยเป็นเรื่องอนาคตแต่พระเจ้าบอกว่าให้เรารับพระคำด้วยความเชื่อมันจะเป็นปัจจุบันถ้าเราปรารถนาให้พระวจนะของพระเจ้าเกิดผลเราต้องเห็นพ้องกับสิ่งที่พระวจนะกล่าวไว้อย่าไปเห็นด้วยกับสถานการณ์ลบๆก็ไม่แปลกใจนะคะที่พระเจ้าพูดกับเอเสเคียลเมื่อเขายืนอยู่ที่กองกระดูกแห้งภูเขาแห่งความตายสายตาของเขาเห็นแต่คนตาย เห็นแต่ความโหดร้ายเห็นแต่เรื่องกันดารเห็นตาฝ่ายกายภาพที่ลืมตาเนี่ยนะเขาเห็นภูเขากระดูกแห้งแต่พระเจ้าถามเขาถามอะไรถามความเชื่อของเขานั่นแหละเชื่อไหมว่ากระดูกแห้งเหล่านี้จะมีชีวิตเอเสเคียลตอบเลยว่าเชื่อ พอตอบว่าเชื่อเท่านั้นนะเผยพระวจนะพูดถ้อยคำแห่งความเชื่อโดยสิทธิอำนาจและหลังจากนั้นเราก็เมื่อเราไปอ่านเอเสเคียลเราก็จะตื่นเต้นมาก พอเผยพระวจนะไปในกระดูกแห้งนี่แหละผู้เผยทำไมเขาไปเผยให้แต่คนที่เขาเจออะไรหนักๆหรือที่พระเจ้าให้เขาเห็นสิ่งนั้นเขาจะไม่ได้ใช้สายตาของตัวเองเพราะว่าเขามีสายตาของพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าเปิดตาให้เขาเห็นว่าคนนั้นน่ะมีอะไรมีสิ่งใดอะไรจะเกิดขึ้นกับคนนี้แล้วก็ปล่อยถ้อยคำออกไปเพื่อเขาจะได้ยินเมื่อเขาได้ยินเขาก็จะรับไว้แล้วก็มีความเชื่อมันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนที่ได้ยินได้ฟังคำเผยพระวจนะถ้าคนนั้นรับเอาด้วยความเชื่อแม้ว่าคุณจะไม่มีอะไรแม้ว่าคุณนะอยู่ในสภาพที่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ปัญหาก็แย่เงินก็ไม่มีสุขภาพก็แย่นั่นคือเวลาของผู้เผยพระวจนะที่จะมาถึงคุณ พระเจ้ากำลังสำแดงความรักต่อคุณในวันที่ยากลำบากเรามองไม่เห็นพระเจ้าหรอกแต่เรามองเห็นคนที่มีของประทานเขาเป็นตัวแทนของพระเจ้าเขามีถ้อยคำของพระเจ้ามาสื่อสารให้คุณฟังแล้วคุณก็แค่เปิดใจรับเอาไม่ใช่เขาทำให้นะคะอย่าไปคิดว่าผู้เผยวจนะเนี่ยจะไปทำให้คุณได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้แค่เขารับถ้อยคำของพระเจ้าอย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนให้แต่พระเจ้าใช้เขามาพูดและพระเจ้าจะทำเมื่อคุณเชื่อพระเจ้าก็จะทำงานในคุณ ผู้เผยทำงานแทนคุณไม่ได้เขาแค่รับเขาเป็นโฆษกเขาเป็นผู้รับข่าวสารจากสวรรค์มายังเราเราก็แค่รับเอาด้วยความเชื่ออย่าไปบอกว่าผู้เผยต้องทำสิ่งนั้นให้หน่อยต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้เขาทำไม่ได้ เขาเป็นสะพานให้เขาเป็นเครื่องมือของพระเจ้าถ้าเขาทำก็คือพระเจ้านั่นแหละทำก็คือพระเจ้าให้เขาที่จะเป่าประกาศถ้อยคำแล้วก็ใช้สิทธิอำนาจใช้ตามที่พระเจ้าใช้เขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องอธิษฐานโดยความเชื่อไม่ใช่ด้วยความหวังเท่านั้นขอบคุณพระเจ้ามีความหวังทำให้เรามีกำลังใจไปต่อ แต่เราจะไม่ได้รับคำตอบถ้าเราไม่มีความเชื่อเพราะฉะนั้นส่วนตัวชอบถามพี่น้องว่าเมื่อจะอธิษฐานเผื่อคนเจ็บคนป่วยหรือว่าคนที่เขาเจอสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ก็ใช้หลักการพระคัมภีร์หลักการของพระเจ้านี่แหละที่พระเจ้าสอนเราให้ถามอะไรให้พูดอะไรก็จะพูดตามนั้นคุณเชื่อไหมว่าคุณจะหายโรคเมื่อเจอคนป่วยเพราะว่าเขาต้องรับผิดชอบสิ่งที่เขาจะได้รับก็คือความเชื่อนี่แหละ ถ้าเขาตอบว่าเชื่อโอเคตามนั้นเราก็เป็นภาชนะของพระเจ้าส่งต่อวางมือให้เลยรับเอาถ้านะคนนั้นมีความเชื่อแน่นอนเขาจะหายมีแต่ความหวังอย่าไปบอกฉันหวังว่าฉันจะหายโรค จะไม่หายเลย สักวันหนึ่งฉันจะหายคุณต้องเอาความเชื่อมารองรับเพราะว่าเรารับการรักษาโรคจากพระเจ้าด้วยความเชื่อไม่ใช่ความหวังไม่ใช่ความหวัง ถ้าเราได้รับคำเผยเราก็จะไม่ได้บอกว่าฉันหวังว่าเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เข้าใจการทำงานของเรื่องความหวังและความเชื่อนั้นนะเราก็จะไม่ได้รับสิ่งที่เราต้องการหรือเราจะเอามาใช้ไม่ถูกต้องนั่นแหละถ้าพระเจ้าบอกกับฉันว่าพระเจ้าฉันเห็นว่าคุณจะรวย แม้ว่าวันนี้คุณจะมีแค่จักรยานคุณก็ต้องรับเอาไว้ด้วยความเชื่อแม้ว่าคุณจะมีหนี้ล้นแต่ว่าถ้าพระเจ้าพูดให้เชื่อเอารับไว้ก่อนเลยและหลังจากนั้นความเชื่อจะทำงานเราจะได้รับถ้าเราเป็นหนี้ถ้าผู้เผยเขาเห็นว่าพระเจ้าเปิดเผยว่าคุณจะหมดหนี้คุณก็ต้องเชื่อเอาแม้ว่าตอนนี้คุณจะมีหนี้เพราะนั้นความหวังจะไม่ทำให้ความต้องการของเรานั้นนะเกิดขึ้นความต้องการจะไม่เกิดขึ้นถ้าเรามีแค่ความหวังแต่เป็นความเชื่อที่จะทำให้เกิดผลถ้าเรามีแต่ความหวังเราจะไม่ได้รับอะไรเลยจากพระเจ้าเพราะคุณหวังเท่านั้นหวังว่าจะได้แต่ไม่ได้เราต้องมีความเชื่อในมาระโกบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบสี่เหตุฉะนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าเมื่อท่านจะอธิษฐานพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้นพระเยซูตรัสว่าสิ่งสารพัดที่ท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อท่านจะได้รับท่านต้องอธิษฐานขอด้วยความเชื่อไม่ใช่ด้วยความหวังแต่ด้วยความเชื่อ ความเชื่อในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งความเชื่อทำให้สิ่งที่เราหวังไว้มีตัวตนขึ้นมาเป็นหลักฐานของสิ่งที่ยังไม่เห็นว่ามันมีอยู่จริง เพราะฉะนั้นก็ให้เราจำไว้ว่าถ้าไม่ใช่ปัจจุบันนั้นไม่ใช่ความเชื่อ ความเชื่อคือปัจจุบัน ความหวังคืออนาคต แม้เราจะบอกว่าฉันเชื่อ แต่ถ้าใจเราไม่เชื่อ แต่ปากเราแค่บอกมา แต่ว่าใจของเรานะยังไม่ได้เชื่อด้วยใจมันจะเป็นเรื่องอนาคตเราไม่ได้เชื่อ คุณเพียงแต่หวัง เราต้องให้ความเชื่ออยู่ในเวลาที่ถูกต้องในการถูกต้อง ความเชื่อจึงจะเกิดผล อยู่ในรูปของปัจจุบันการ บางคนเชื่อเสมอว่าพระเจ้าจะทำบางสิ่งบางอย่างให้แก่เขา แต่ความเชื่อคือการเชื่อว่าพระองค์ทรงกระทำแล้ว และกำลังทำอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ที่เราจะเข้าใจการทำงานของเรื่องความหวังและก็ความเชื่อ ถ้าเราไม่ได้เข้าใจเราก็จะเราเสียเปรียบ เราใช้ไม่ถูกต้อง เราจะไม่มีผลที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระเยซูพระองค์เองได้รับแบกบาปของเราไว้ที่วรกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้ แล้วก็ดำเนินชีวิตตามครองธรรมด้วยบาดแผลของพระองค์ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย ก็คืออดีตกาลเนี่ยพระเยซูตายแล้ว ตายรับบาปเราแล้วนะคะ ทำสำเร็จทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราที่กางเขนนั้นแล้ว เราก็ต้องเชื่อว่าเราได้รับแล้ว เพราะว่าพระองค์ทำสำเร็จแล้วที่กางเขนนั้น คำว่าได้รับแสดงออกว่ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้าทำตั้งแต่ในอดีตกาลไว้เพื่อเรา เราก็ได้รับแล้ว เมื่อถ้าเราพูดว่าได้รับแล้ว ก็คือพระเจ้าทำสำเร็จแล้ว และเราก็เชื่อให้มันเป็นปัจจุบันของเรา คงไม่งงนะคะ ถ้างงก็ต้องเอาเรื่องนี้ให้เข้าใจ ถ้าเราเข้าใจเนี่ย การติดตามพระเจ้ามันเป็นเรื่องที่ตื่นเต้น มันไม่ใช่มานับถือศาสนาหรือเปลี่ยนศาสนา จากศาสนานั้นศาสนานี้มาเป็นศาสนาคริสต์ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ ที่เราจะเห็นว่าเราต้องเข้าใจอย่างถูกต้อง เพราะความเชื่อเป็นเรื่องปัจจุบัน ตราบใดที่เรายังดิ้นรนเพื่อจะได้รับ หรือหวังว่าวันหนึ่งจะได้รับคำตอบมันจะไม่เกิดผล เพราะว่ามันเป็นเพียงความหวัง มันไม่ใช่ความเชื่อ ฉันหวังว่า ฉันเชื่อว่าฉันได้รับแล้ว ถ้าเรามีแต่ความหวัง มันจะไม่ได้มีอะไรได้แต่หวัง ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีความหวังในเรื่องการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์ การฟื้นขึ้นมาจากความตาย การรับขึ้นไปของธรรมิกชน ความหวังที่จะได้ไปสวรรค์ และก็ความหวังที่จะได้พบคนที่เรารัก และก็เพื่อนๆที่จากไป เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความหวัง แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องอนาคต พระเยซูต้องการให้เรามีความเชื่อ พระองค์มาเมื่อไหร่ไปเมื่อนั้น เพราะเราเชื่อ พระองค์จะเสด็จมารับเราพระองค์จะให้เราไปกับพระองค์อาเมนนี่คือความเชื่อของเราเราขาดความเชื่อไม่ได้ถ้าเราขาดความเชื่อมันจะมีผลไม่ดีต่อชีวิตของเราเราอย่ามีแต่ความหวังเราจะต้องมีความเชื่อขาดความเชื่อเมื่อไหร่สถานการณ์นะคะมันจะไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นพระคำของพระเจ้าจึงบอกเราให้เรามีความเชื่อไม่ใช่มีความหวังเท่านั้นแต่เป็นความเชื่อที่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้เป็นความเชื่อไม่ใช่ความหวังที่จะนำการเยียวยารักษาและชัยชนะมาหาเราเพราะนั้นความหวังเป็นผู้ที่รอคอยที่ดีแต่เป็นผู้รับใช้ที่แย่เป็นผู้รับที่แย่ฟังอีกรอบความหวังเป็นผู้รอคอยที่ดีแต่เป็นผู้รับที่แย่ก็ขอพระเจ้าสิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่เรามีความหวังหรือเรามีความเชื่อถ้าเรามีความหวังก็ขอให้ไปจนถึงการที่เรามีความเชื่อเราจะอธิษฐานด้วยความเชื่อเราจะทำงานด้วยความเชื่อเราจะใช้ชีวิตด้วยความเชื่อเราจะรักษาโรคด้วยความเชื่อเราจะประกาศด้วยความเชื่อเราจะรับถ้อยคำของพระเจ้าด้วยความเชื่อเราจะดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ด้วยตามองเห็นขอพระเจ้าช่วยเราทั้งหมดทั้งสิ้นสิ่งที่กำลังทำอยู่ถ้าเราไม่มีความเชื่อเรามีแค่ความหวังมันเป็นความเชื่อแค่แง่บวกแต่ความเชื่อของเรามันจะต้องเป็นเดี๋ยวนี้เชื่อพระคำจะเป็นจริงมีพลังมีฤทธิ์เดชและจะได้รับผลที่เราเชื่อมันจะไม่เป็นเขาเรียกว่าความเชื่อในแง่ลบลมๆแรงๆเพื่อให้กำลังใจตัวเองนั่นเป็นความหวังก็แต่พระเจ้าขอพระองค์อวยพรให้เราที่จะเข้าใจแยกแยะให้ถูกต้องเราก็ใช้อย่างถูกต้องมันจะมีประโยชน์มหาศาลในการดำเนินชีวิตในการเป็นลูกของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระองค์เจ้าค่ะถ้อยคำของพระเจ้ามีทั้งความหวังมีทั้งความเชื่อมีทั้งความรักแต่ละอย่างพระองค์เจ้าค่ะมันจะมีหน้าที่ของมันเราจะต้องใช้ให้ถูกต้องเราจะต้องใช้ให้ถูกกาลเวลาแล้วก็เราจะได้รับผลที่เราเชื่ออย่างถูกต้องตามพระวจนะขอพระเจ้าอวยพรเราสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระราชนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
อาเมนอาเมน
เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะท่านทูตท่านผู้เผย
ท่านผู้เผย
อวยพรค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ
สำหรับพระคำในเช้าวันใหม่ตอนเย็นวันนี้
ของพระเจ้าปกป้อง
พระเจ้า